สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะครูแคร์จะมาแนะนำการทำใบงานค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้คืออะไร เดี๋ยวเราตามมาเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ซึ่งคำควบกล้ำนะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดคือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ค่ะคำควบกล้ำแท้นะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยมีพยัญชนะต้นเป็นตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย ปอปลา ตอเต่า พอพานนะคะ และจะมีพยัญชนะตัวควบสามตัวคือตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวนค่ะ ซึ่งคำควบกล้ำเนี่ยจะต้องผสมสระเดียวกันนะคะ ดังนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านคำออกเสียงกล้ำพยัญชนะตัวหน้าและตัวควบเสมอ เราจะไม่อ่านออกเสียงเพียงตัวเดียวเด็ดขาดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวคอควบกล้ำวอแหวนนะคะ ปอปลาควบกล้ำรอเรือค่ะ กอไก่ควบกล้ำรอเรือนะคะ กอไก่ควบกล้ำวอแหวนค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นคำตัวอย่างที่กล้ำด้วยรอเรือนะคะ เช่นคำว่ากระ ขรัว ครู ตรง ปรุง พริกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำที่ควบกล้ำนะคะ ด้วยตัวลอลิง รอเรือ แล้วก็วอแหวนนะคะ มีคำว่า ปลา ขวาน ครัว พรอด รั่ว ขวายนะคะ ค่ะ นี่ก็จะยังเป็นตัวอย่างคำควบกล้ำอยู่นะคะ มีคำว่า ควร ปรง แปง แปรง เคลือบ แล้วก็สักครู่นะคะ สังเกตคำว่าแปลงคำนี้กับแปรงคำนี้นะคะ แปลงคำแรกนะคะ แปลว่าการเปลี่ยนแปลง ส่วนแปรงที่สองนะคะ แปลว่าการแปรงฟัน แปรงทาสีนะคะนักเรียน สำหรับในส่วนใบงานนะคะ เรื่องคำควบกล้ำแท้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้ดูคำค่ะที่เขากำหนดให้มา นำคำมาเติมใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ อย่างภาพแรกก็นะคะ เป็นภาพของอะไรเอ่ย ภาพแรกเป็นภาพของเสือโคร่งใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำคำว่าเสือโคร่งมาเขียนตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะ โดยมีทั้งหมดสี่ภาพนะคะ ส่วนตอนที่สอง คุณครูแคร์เนี่ยมีคำมาให้ทั้งหมด สิบ คำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านประโยค แล้วเลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ให้มีความหมายเหมาะสมนะคะ เพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำที่หนึ่ง สักครู่จุดจุดจุดจะออกสนามบินแล้ว อะไรจะออกจากสนามบินคะ ระหว่างเสียงกริ่ง เครื่องบิน เสือโคร่ง สักครู่เช้าตรู่ ไตร่ตรอง ของเปรี้ยว ตาพร่า มีดพระ พร้อมเพรียงอะ สิ่งที่จะออกสนามบินได้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ในสนามบินใช่ไหมคะ ซึ่งในที่นี้คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่าเครื่องบินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งคือคำว่าเครื่องบินนะคะ คำไหนที่นำมาใช้แล้วอนุญาตให้เอาดินสอขีดค่าทิ้งได้ค่ะ เพื่อจะได้ไม่หลงลืมนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อ ไว้ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันวันเปิดภาคเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัย สามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้และสามารถติดต่อถามครูแคร์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะหากชอบวิดีโอนี้ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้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 ง ให้ทางโรงเรียนวัดบางด้วนด้วยนะคะ